สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผมซามูราโน่นะฮะ ได้มาสดๆเลยคนนี้นะผมตัวตัน 96 นะ boost แล้วเนี่ย 96 ถ้ายังไม่ boost เนี่ย 94 ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นหน้าต่ำเนี่ยก็ 86 ว่ะ หน้าเป้าอย่างเดียวนะผม สไตล์นี้นะฮะ โอเค ถนัดเท้าขวานะครับผม นะฮะซามูราโน่ แล้วก็ทำเกมรุก 97 บอลโทรน 91 นะฮะ แล้วก็มี2สั้น 79 ยิ่งอย่างน้อยเลยว่ะ <laughs> จบสกอร์ 96 นะ เยอะนะผมทำเกมรุก 97 จบสกอร์ 96 นะฮะ มีลูกโหม่งด้วยนะผม มีโหม่ง 94 นะฮะ แล้วก็สปีด 91 สปีดต้น 87 นะผมพลังการยิง 91 แล้วก็กระโดด 98 เลยนะฮะ แล้วก็มีแข็งแกร่งใน 90 balance 81 stamina 90 aggression 80 นะผม ดุดันก็เพิ่มขึ้นมานะผม นะซามูราโน่นะโอเค skill ก็จะมีพวก skill โหม่งนะผม มีชิปบอลมียิงไกลนะยิงลูกฮุก ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียวนะผม มี skill เรียกฟาวล์นะ แล้วก็ลงมาไล่บอลได้ดีนะ บางจังหวะนะผม แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะสไตล์ก็จะเป็นผู้ที่แบบอยู่ในกรอบเขตโทษซะส่วนใหญ่นะผม เป็นนักเตะที่อยู่ในกรอบเขตโทษนะฮะ คอยปั่นป่วนกองหลังซะมากกว่านะผมซามูราโน่มา ลองจับลงสนามครับผมจะเข้ามือหรือเปล่านะฮะซามูราโน่ไม่เคยใช้มาก่อน ทางเวอร์ชันตำนานก็นานแล้วอะ <laughs> ใช้นานแล้วอะนะผม มา open challenge นะผมลุยฮะไป โอเคผม มาเกมแรกครับผมมา
Well, what a lovely, lovely day.
สำหรับ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ซามูรา โน่นะครับ ผม สายนี้นะลิง หาช่องดีนะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
จบสกอร์ก็ค่อน ข้างเยอะเลยทีเดียว นะผม มาที่เอ็มบัปเป้
Gerrard goes looking.
ปัดมาเมสซี่ ซี่มาปัปเป้ ซามูราโน่มาที่เจอราร์ดยกลูกนี้สวยๆซา
Mbappe. Gerrard.
มูราโน่ถึงไหม
Questions were asked.
ไม่ถึงอะ
He's given the answers.
แม่ ซามูราโน่ไทย
Intervention. It was vital.
มาแล้วครับผมปัปเป้หลุดไปแล้วฮะเอ็มปัปเป้ปัปเป้ปัปเป้มาอย่างนี้
Mbappe.
ปัดมาซามูราโน่ยิงโอ้โหลูกนี้มาครับผมนะ
He scored!
ยิงไป 1 เม็ดลูกนี้ล้มตัวยิงด้วยนะ
A goal at a really telling moment.
ครับ ผมเอฟเสียวว่ามันจะ ไม่เข้าเหมือนกัน นะผมซามูราโน่ครับผมเกมนี้ ยิงไป 1 เม็ด
I've given such an open invitation.
นะเอาเรื่องอยู่นะ ผม
He was always going to shoot.
ถึงเวลตันจะไม่เยอะแต่ก็พอได้
Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that...
อยู่นะฮะ โอเคผมจบเกม ครึ่งแรกฮะ
Half-time whistle goes. So, a very watchable game so far.
แม่ มายิงได้ช่วงท้าย ครึ่งแรกนะ
Action at both ends and the teams level.
ผมนะ เป็นนัก เตะที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะส่วนใหญ่คอน นิงเนี่ย
The first half,
จะพุ่ง หน่อย 97 98 99 นะผมแต่
it's been a really good watch, but I think the managers will be looking for extra bit of organisation and focus now,
ซามูราโน่เนี่ย 96 เท่านั้นนะผม <laughs> นะแต่ ก็พอเล่นได้นะ
just to try and get more control on this game.
โหดเหมือนกัน นะผม มาที่ซามูราโน่ฝากเอ็มปาเป้ปาเป้ไทย
It's been a decent 45 minutes. Competitive, certainly.
มาก่อนอาราบา
Goal each.
ฝาก แมสซี่หลุดไปแล้วลูก
We are already promptly back underway.
นี้ ปัดเข้ากลางซามูราโน่ยิงเรียบแล้วโอ้โห นะสมกับสไตล์แล้วผมนะโอ้เล่นในกรอบเขตโทษได้ดีเหมือนกันนะ
They can seize the initiative
วิ่ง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 ขึ้นวิ่งลงแล้วก็หา
almost single-handedly, and that goal.
ช่องได้ยิงนะ
And it's Cristiano Ronaldo.
มาที่ซาโมราโน่ครับผมไปฝั่งนู้นโรเบิร์ตสันไทยมาที่โรนลโดฮะดูต้องปาดให้ซาโม
Robertson. Ronaldo promoted ahead.
ราโน่อย่างนี้ ล็อกนิดหน่อย
Oh, real chance!
นะผมไกลไปหน่อยฮะ
But couldn't quite sort it out.
อาราบา มาที่ซาโมราโน่ฝากให้โดไทยมาเลยลูกนี้เข้าขวายิง
Here's Zamorano. He's got it.
โอ้โหอย่างสุดนะผมโอ้โหอย่างสุดเลยว่ะซาโมราโน่นะเอาเรื่องนะ
It's one! No mistake! There's the goal they've been looking for.
นะเป็น iconic ที่เวลตันไม่ เยอะ
Oh, that was such a smart exchange of passes, and it took so many defenders out of play in one quick movement.
นี่ขนาด boost เลยนะไม่เยอะแต่ ค่อนข้างโหด เลย นะ อาทิโดครับผม
Sells a game here.
อาทิซาโม ราโน่
Listen, goals change games.
ยกไปให้ค ริสเตียโน่โอ้โหเปิดบอลก็
That has changed the whole complexion of this one.
ไม่ได้แย่นะผมมา
They have the momentum now.
ดูมาแล้วลูกนี้
He gets past his man.
ปัดมา ไม่ถึงแต่ได้ไหมโอ้โหยังฮะ
Timely intervention.
แม่
Well, there's no two ways about it.
อารา บาฮะ
This is what they have to do.
ทำที่ เซโมราโน่มาปัปเป้แทงลูกนี้หลุดไหม ยังไม่ถึงฮะ
Well played, he saw that coming.
ซีดักได้สวยครับผมมาเอ็มบัป เป้
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
ปัป เป้ต้อง แทง มา ลูกนี้เข้าขวายิงโอ้โหมีปาดนะลองไม่ปัดดูดิเสียบมุม แน่นอน
Could have been game, set and match.
นะผม โอ้โหได้ อยู่นะนะผม
Zamorano has reacted.
มาที่เมสซี่ครับผมมาปัปเป้ฝากซาโมราโน่แล้วก็แทงมาเลยลูกนี้หลุดมาแล้ว
Mbappe. Mbappe.
ปัดเข้าในซาโมราโน่โอ้โหติดเซฟโอ้โหลูกนี้ต้องให้โกครับผม
Great save, real class.
ยิงดีนะ นะ
Zamorano sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
แม่ติดเซฟนิดหน่อยครับผมมาเจอราดเปิด โค้งๆเข้าไปฮะ โอ้โหซาโมราโน่เอาเรื่องอยู่นะผม
Give themselves a chance of a fairy tale finish.
ซาโมราโน่มัวมาที่โรเบิร์ตสันนะผม ปัดเข้ากลางมาซาโมราโน่แทงเข้าข้างในปะเป้จะเจาะโอ้โหไม่ได้ยิงอะ น่าเสียดายเอายังแย่งบอลได้ลูกนี้เข้าขวายิงเลยละกันโอ้โหนะ อุ้ยโหดโหดโหดอยู่นะ โอเคผมจบเกมแรกฮะอยู่ที่
Well, that's bounce-back ability,
4-3 นะผมโอ้โห
responding superbly to come from behind,
นะเปิดบอลนี่ ก็มีเปิดหนึ่งครั้งแล้วก็ แม่นด้วยแล้วก็ส่ง
shrugging off setbacks along the way,
สั้นก็พอได้นะ
and determinedly getting there in the end.
นะ บางที เอาเรื่องอยู่นะ
How do you look back on the game then, Jim?
ซา โมรา โน่นะผม
Yeah, they had a game plan which was
ยิงไป 3 เม็ด <laughs> ไม่คิดว่าจะ ยิงได้ขนาดนี้นะจริงๆ
about hammering away in central positions, and it paid off.
แค่ส่ง สั้น ยิง 1ลูกก็พอแล้วจริงๆที่ คิดไว้นะเพราะว่าเวล
For me, they were persistent and ruthless.
ตันก็ไม่ได้เยอะนะเวลตันแค่96นะตำแหน่ง นี้นะผม
So we go. Many thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
โอ้โหยิง ไป3 เม็ดเกมแรกฮะ มา เราไปต่อเกมที่2ครับผม
good afternoon.
นะแวะดูไฮไลท์หน่อยสักก็แล้วกันสักหน่อยนะผมอันนี้เป็นลูกโดนยิงนะไม่นับแล้วกัน <laughs> นี่โดนยิงฮะ นี่นะผมลูกแรกครับผมนะ ลูกนี้หลุดเดี่ยวมาแล้วก็ปาดมา นะครับผมคนปาดลูกนี้ก็สุดนะฮะลูกแรกนะฮะ มา นี่เป็นลูกที่2ครับผมชิงกับโดนะลูกนี้นะแล้วก็เข้าขวาเหมือนกันยิง นะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะนะเล่นในกรอบเขตโทษค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะ นะ โอเค แล้วก็ลูกไหนว่าลูกที่4ลูกไหนเป็นลูกที่4นะฮะหาไม่เจอ นะผม หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย อันนี้จะเป็นลูกแรกนะผม นะซามูราโน่ ลูกแรก อันนี้จะเป็นลูกที่2นะฮะ ที่ชิงกับโดนะผม ไอ้ลูก3อยู่ไหนวะ ลูก3อยู่ไหนวะทุกคน ไม่มีลูก3ให้ดูเหรอฮะ ซามูราโน่ไม่มีลูก3ให้ดูเหรอฮะ อันนี้เป็นเจอราดและปเป้โมง นะและลูก3ไม่มีให้ดูเหรอฮะโคนามิมันยิง3ลูกไม่ใช่เหรอวะ เจอแค่2นะผมนะมันยิงไป3ลูกเหรอเนี่ย นะโอเคไม่เป็นไรผมมาไปต่อเกมที่2ครับผมไปฮะ
And football has a special place on this most idyllic of days.
มาผม นะ เกมที่ 2 สำหรับ ซามู ราโน่
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
นะผม ลุย นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ
and it means so very, very much.
ไม่ได้ แย่นะฮะ มาซามูราโน่
The scene could not be more beautiful.
แทงมาที่คริ สเตียโนโดรอก่อนแล้วก็ ยกไปฝั่งนู้น ซาก้า
Pitch looks terrific. The players are ready to get started.
ไม่ สวยไม่สวยลูกนี้
And
มาที่เมสซี่ครับผมต่อซามูราโน่ฮะมาที่โดแล้วก็ชิงลูกนี้โอ้โหไม่หลุดนะแต่โอ้โหทางเอามาอย่างนี้
Cristiano Ronaldo. And he's away.
ซามูราโน่วิ่งมาแล้วโอ้โหไม่ทันนะแต่ทางเมื่อกี้ดีมากถ้าแทงหลุดนะเรียบร้อย
Cristiano Ronaldo. Well, he was given the time and room initially came too much.
แน่นอนนะ เสียดายว่ะ ซาก้าบอกมา ดูลูกนี้แทงมา
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and
นะตั้งตัว ไม่ทันนะผมซามูราโน่นะ
get others into the match. Well, and cuts it out.
มาที่ซามูราโน่
And here's Zamorano.
พลิกมา ฝากให้โดโดฝากซามูราโน่แล้วก็แทงมาสวยๆหลุดมาแล้ว
It's Cristiano Ronaldo.
ยิงเรียบร้อยผมโอเคผม
Has a hit!
assist ไป1เมตรฮะ เกมนี้ค่อนข้าง ตึงนะ
Deep into first half stoppage time, a brutal goal.
ผมแต่ก็ส่งสั้นได้นะ ไม่ได้แย่นะ ผม ซามูราโน่นะฮะโอ เค
Yeah, looking back at that.
นะจบเกมครึ่งแรกพอดี ด้วยนะผม
It's half time here.
นะซามูรา
Well, a really good half of football,
โน่นะผมไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่
3 goals and just one separating them.
นะผมเกมนี้นะโอเค มาเราไปต่อเกมครึ่งหลังครับผมไปฮะ
It's kind of a hard one.
ลุย
Saka.
มาที่ซามูราโน่ ฝากให้โดลูกนี้แทงมาสวยๆไปคน เดียวผมเข้าขวาพอดีเข้า
Now it's Zamorano.
ขวาพอดียิงไกลเลยละกัน
He's on his way.
อย่างคมฮะลูกนี้โอ้โห เชี่ยเรื่องนะ
Cristiano Ronaldo very cleverly provided the return ball there and made all the difference in the creation of that goal.
ผมเนี่ยที่ผมคิดไว้ก็คือ ยิงหนึ่งสั กยิงหนึ่ง แล้วก็จ่ายหนึ่งผมว่า โอเคเลยนะ ซามูรา โน่นะคือตาม
I don't want to take anything away from the finish, but the pass.
เป้ามากครับผม นะ ที่ซากาผม
Saka.
ฝากซามูราโน่ ปาดมาเดยองมาที่โดดูแทงมาเหมือนเดิมลูกนี้หลุดไปอีกแล้วไหม
Zamorano.
ติดวันบิ สก้าฮะ
Wan-Bissaka cuts it out.
เชี่ยเอาเรื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะผมมาที่โดอีกครั้งฝาก
Tome. Messi.
ซามูราโน่แล้วก็ยกให้โดลูกนี้แล้ว
And it's Zamorano.
ก็ปาดมาคืนได้ไหมแต่ส่งสั้นเปิดบอลก็ไม่ได้แย่นะทุกคน
Tries to dink it in. Fred.
นะที่เปิดแบบสั้นๆที่ไม่ได้ไปเปิดไกลขนาดนั้นนะผมไม่ได้แย่นะฮะ ซามูราโน่ผมถึงไหมโดมาแล้วก็แทงหลุดมาแล้วลูกนี้เข้าขวายิงโอ้โหอย่างเดือดนะโอ้โหซามูราโน่คือดีนะคือดีอะนะผม
Cristiano Ronaldo. He's It was coming! They have their reward!
ไม่คิดว่าจะยิงได้ขนาดนี้เอาจริงนะแค่ assist 1 ยิง
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
1 ต่อแมตช์เนี่ย ผมว่าโอเคนะ Iconic Moment เวอร์ชัน
Quick and decisive and ruthless in the finish.
แบบ ที่ค่าพลังไม่ แค่ขนาด
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
boost แล้วยังอยู่แค่ 96อ่ะทุกคนนะปกติ 96 นี่ คือยังไม่ boost นะถ้า
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
เป็น Iconic ทั่วไปนะ อันนี้คือ boost แล้วอยู่ที่ 96อ่ะคือไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะผมเชื่อเล่นไปเล่นมาเข้ามือเฉย
Time for a change in personnel.
นะซามูราโน่นะ ผมลูก ชิงได้นะฮะ
So we have a breakthrough.
โห
Now how will...
โอเคผมจบเกมที่
The last act of a game which they chased to the very end.
2นะ ฮะโอ้โหค่อนข้างโหดเลยนะซาโมรา
It finishes all square.
โน่นะฮะ เฮ้ยเอา เรื่องนะผมไอคอนนะ
Boy, they were close to snatching it.
โอ้โห
Terrific match, universal commitment to attack,
คุ้มเป็นนักเตะที่เปิดได้คุ้มมาก
all square and rightfully,
นะงบน้อยด้วยนะ ผม
no loser.
ยิงไป 2 เม็ดนะผมเกมนี้ฮะโอ้โห
You look back on the game then, Jim. Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game despite it being anticlimactic.
ได้ เรื่องนะทุกคน นะ วิ่งหาช่อง ค่อนข้างโอเคนะแ ต่เกมนี้ยิงกันเยอะนะ ยิงกันเยอะนะผมซาโมราโน่ยิง ไป 2 เม็ดในเกมนี้
Just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
นะ โอเค ขอดูภาพช้าสวยๆเป็นลูกของโรนลโดนะผมไม่นับฮะ ซาโมราโน่อยู่ไหนวะ นะนี่ลูกนี้ผมชิงกับโดฮะโอเคนะความเร็วก็เยอะนะแข็งแกร่งก็พอมีแล้วก็ยิงโอ้โหลูกนี้สุดจริงนอกกรอบเขตโทษฮะลูกนี้สุดมากนะผมยิงนอกกรอบปังโอ้โห ลูกพุ่งแรงด้วยนะทำเป็นเล่นไปได้เป็นลูกที่2ของ ซาโมราโน่นะ นิ่มๆมาผมลูกนี้ สวยผมสวยงามฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับซาโมราโน่นะค่อนข้าง work เลยโคตรดีนะผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.